สวัสดีครับผมยุทธการไซวิชั่นผมอยู่เกมที่ชื่อว่า Titan Soul นะผมสวัสดี user จากห้องเจียวสาวกับโปรเจกต์เกมออนไลน์สตรีมมิ่งห้อง399/20ด้วยนะผมก็อยู่เกมที่ชื่อว่า Titan Soul ครับเราไปเริ่มเลยดีกว่านะผมเราจะเริ่มเป็นเกม save หนึ่งแหละทำลาย save ทิ้งก่อน ทดสอบเมื่อวานเล่นแบบไม่ได้เล่นเลยด้วยนะ New game ครับ Start เอาแล้ว เมื่อเราตายนะผมดวงวิญญาณจะออกจากร่างนะ ไม่ใช่อ่ะ <laughs> เนื้อเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้มันมีเนื้อเรื่อง3อย่างขึ้นมาคือ1มนุษย์2ธนูและ3ลูกธนู แล้วเราก็โผล่มาอะไรดื้อๆโดยไม่มีบอกกล่าวเนื้อเรื่องอะไรเลย โอเคปุ่ม X ใช้ในการสปินตัวกด C เพื่อยิง กด C ครั้งเพื่อดึงกลับมาโอเคครับ เค เกมมันมุ้งมิ้งมาก โอ้เดี๋ยวประกาศขึ้น เสียงเพลงดังไปครับลดนิดนึง ทักษะพิเศษของเกมเมอร์ถูกต้อง หวัดดี ไทม์หวัดดีริวและสวัสดีคิสด้วยสวัสดีครับ เปิดประตู เปิดสิลูก งั้นกูยิงอัดนะอ้าวไม่ได้เหรอ ทำไงอ่ะ ไม่มีใครบอกเลยด้วยนะไม่ใช่เลยหรอก เดี๋ยวก่อน ผมว่ายิงนี่ได้เลย โชะอ้าว ไม่ใช่เหรอ เกมมันเป็นแนว puzzle ด้วยครับ นี่ไง เรียบร้อย ยิงเรียบร้อยครับเกิดรูครับเกิดรูทำไง นี่ไงยิงอัดรูเลย อ้าวลูกนูหาย กด X เพื่อกลิ้งครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ บอกให้กด X ตรงนี้เหรอ อะไรอะ อะไรไม่รู้อะยิงไว้ก่อนเผื่อมีอะไรไม่มีนะ มันบอกให้กด X เฉยๆครับไม่มีอะไรเลย โอเค อันนี้สอนเล่นนิดหน่อยครับ เกมที่เกมว่า Titan Soul ครับผม สวัสดีใครเข้ามาใหม่วะเนี่ยสวัสดีหลุยด้วย เอาละครับ ปลดปล่อยมันอันนี้คือจุด save ใช่ไหมโอเค ว่าแต่ เอาละครับ เดินเข้าไปใน dungeon ชั้นแรก พบเจอกับอุ๊ย อุ๊ย อะไรอะ โอ้ my god ต้องสู้ใช่จัดไป ไปเลยชิบหายครับแยกสองส่วนอุบาจ้อมันภาษาอะไรวะ ชิบหายละ ไป ดูดกลับอุ้ยมาแล้วมาแล้ว อุ้ยตายแล้วตายแล้วอุ้ยเกมมันเป็นเกมแนวนี้เองก็ว่าทำไมมันเล่นแปลกๆเดี๋ยวก่อนต้องยิงตัวมีหัวใจแน่นอนครับดูจากสภาพแล้วยิงตัวอื่นไม่น่าได้ผล ไปเลย อุ้ยชิบหายแล้วกระจายหนักกว่าเดิมอีก ดูดกลับดูดกลับดูดกลับ ไปเลย อึบดูด ชุบ แม่งเรียกแม่งมีธนูดอกเดียวด้วยนะต้องเรียกธนูกลับ ฮืดไปเลยอ้าวชิบหายแล้วไม่โดนสักตัว อุ้ย อุ้ยอย่าใกล้มากอย่าใกล้มากธนูเก็บทันปะวะ เว้นระยะมันนิดนึงครับ โอเคเหลือตัวนิดเดียวแล้ว เดี๋ยว movement ต้องดี มันอยู่กันเยอะมันอยู่กันเยอะตะดีตัว damage ได้ครั้งก็ไม่รู้ครับไม่มีใครบอกเลยกูเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแดดหลบแดดหลบเก็บธนูก่อน เฮ้ย เหลือนิดเดียวเองตัวมันอะ ตายห่าแล้วโอ้โห อึบ จังหวะนี้แหละ โอ้โหไม่โดน โอ้ยติดเมือกครับ เศษเมือกมันอะ สวัสดียุกิลืมเอาสไนให้หลุยโลจิต อุ้ยอ๋อมันเรียกกลับได้นี่หว่า เออดีเว้ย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  เรียกเวลาเรียกกลับมาได้ damage ด้วยครับ ทำ damage ได้ด้วยไม่ใช่เรียกได้ damage ฮึบ ไปเลย อุ้ยไม่โดนได้ไงวะ อุ้ยติดเมือกติดเมือกทิบหายแล้วอ่ะ โอ้ทีเดียวตายเลยว่ะ
มาม่าใส่ไข่ไหม
stream เกม โอเค ชั่วโมงนึง2 ชั่วโมงนะ โอเค โห ยากว่ะ แม่งยากมากอ่ะ ทีเดียวตายครับสรุปแล้ว ทีเดียวตายเลยแล้วต้องทำ damage แบบอ้าวชิบหายแล้วมันโดดหลบได้ด้วย ดูดกลับ อุ้ยมันหลบได้หมดเลยอ่ะ ทำไมมันโหดร้ายกูจัง เอ้า เฮ้ยทีเดียวตายจริงๆนะทำเล่นไป ยากยากยาก อย่างนี้ต้องบอสละคลิปนะ เล่นอย่างนี้ต้องบอสละคลิปแล้วคิงสลามตัวนี้ เกมภาพมันเล็กครับเห็นไหมเห็นตัวละครแล้วปะมันจะเล็กจิ๋วๆเลย เกมนี้ตาไม้การเดียนเคยเล่นอยู่นะใครจำไม่ได้เกมนี้แหละครับ หลบทันได้ไงวะ อุ้ยใกล้ไปใกล้เกินไปวัวตายห่าแล้วแม่งแยกสองส่วนอ้ายา ฮึบ การวิ่งเข้าไปนี่แหละแม่นครับแม่นยำ แม่นยำไปเลย เรียบร้อยอุ้ยแอะแผลโอ้โห หูอย่างยากอย่างยาก นิดเดียวเองอะโป้หัวเทานี่ไม่เอาแล้วใช่ไหมอะโป้หัวเทาเล่นไม่ได้แล้วครับเพราะว่าพี่ต้นเขาไม่ได้ประจำห้องนี้แล้วไม่ได้แล้วครับสวัสดีคุณ PZB เอาไปแล้วดีกว่ารีบไปไวมาก อย่าเรียกว่าไม่เอาเรียกว่าใช้ไม่ได้ดีกว่า มึงทำอะไร ทำอะไร เอ้าพลาด ดอกนี้พลาด สไลด์ผิดทางกิ้งไปโดนแม่งเฉย ไม่ได้เว้ยเราเป็นเกมเมอร์เราคือสแต็กเราจะไม่ยอมแพ้กับไอตัวสลามหน้าโง่ตัวนี้เด็ดขาด เดี๋ยวคราวนี้เล่นแบบ safe เลย ปัญหาคือมันนี่ด้วยครับ มันแบบว่าผ้ามันสั่นด้วยมันเลยเล่นยาก เอ้ามันโลแตก โอ้โดนได้ไงวะเนี่ยโหร้อนหัวร้อนเลยจังหวะนี้ยากยากเกมแม่งเล่นยาก มีปุ่มวิ่งไหมขอปุ่มวิ่งหน่อย ไม่มีปุ่มวิ่งครับ มึงเอ้ยเต็มตัวเลยคราวนี้กูลุกขึ้นนั่งเลยครับไม่ นอนเล่นแล้ว อยู่ไหนฮัลโหล โชะให้โหยูกิ กดขนาดนี้หน้าต่อวีมาก โห ขอบคุณแบบ5สไนจากยูกิด้วยโอ้โหกดอย่างนี้ ตายแล้วสะเทือนใจ5ชนายอ่ะเดี๋ยวดีเจประกาศหาเรื่องแล้ว ไปเลยอ้าวว้าว เอาละครับเล่น safe ครับได้พลังใจมาแล้ว ไม่ได้กินผมหรอก ไม่ได้กินผมหรอกครับ อุ้ยกดผิดนึกว่าทวีไม่เข้าตัว ชึบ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 เชิบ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  ฮึบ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  หัวร้อนเอาฟีดไหมใจเย็นนะ เดี๋ยวนี้โปรโมชั่นไม่มีแล้วอ่ะอดมีโปรโมชั่นให้พวก VP เราเล่นเลยอ่ะ โอ้ย ไอ้บ้า โอ้โห โอ้ตายแล้ว หมดดีหมดอะไรอ่ะอ๋อหมดลบๆไป หมดแล้วเย่ โหไม่น่าโดนนะเมื่อกี้ ชาร์จอัดปับ ไอ้โอ้โหเกือบ เราจะไม่เล็งครับเราเปลี่ยนใจครับเราจะไม่เล็งตัวนั้นครับเราจะไปเล็งตัวใหญ่แทน คำถามคือมันทำให้มันสลายไปเลยได้ไหมอะแบบว่าให้ตัวเล็กเนี่ยสลายไปเลยโดยที่ไม่ต้องแยกส่วนอะทำได้ไหม ไกลเกินไปไกลเกินไปไกลไปแล้วไกลไปแล้ว ไม่น่าได้ว่ะ ต้องหันไปแนวตรงครับ มาเข้ามาลูก ดีครับสวัสดีครับสวัสดีเงอด้วย ไม่ได้ครับเล็กก็สุดได้แค่นั้น หมายความว่ายิ่งเราทำมันแตกตัวแตกส่วนมากไหร่ยิ่งทำให้อันตรายครับไม่ดีเลย เอาเว้ย นิดเดียวเว้ย แต่พอมันยิ่งเล็กมันยิ่งเร็วอะหนืดติดหนืดติดหนืดอุ้ยติดหนืด หนืดแล้วตายหาแล้วอุ้ยปักบอกปักบอกไม่น่ารอดปักทำไมพูดจาหยาบคายกันล่ะลูก ปักไม่ได้ อุ้ย ไปเรียบร้อย เอ้าใจแตกยังไม่แตกอีกโอ้ตายห่าแหวะ <laughs> ใจอยู่ตรงหน้าเลยโอ้ยไม่แตกไปเลยเรา โหนิดเดียวเองอะ คือเปลือกสลามมันหมดแล้วอะอาจจะเรียกว่าสลามสมายดีวะ ช่างมันอะคือแตกหมดแล้วอะคือยิงใจก็ใจแตกแล้วอะเอ้าโทษ เป็นเด็กไม่ดีนะใจแตกเนี่ย เอาครับเราจะไม่ยิงตัวใหญ่ครับเราจะยิงแต่ตัวนี่ครับ กูจ่อยิงแล้ว อุ้ยอุ้ย ไอ้บ้า แม่งแตกสองส่วนอยู่ตรงกลางโอ้ยคลิปละพาร์ทอะกูว่างานเนี้ยจริงๆแล้ว โอ้ยยากยากแท้ อย่างยากแท้ ใครไม่เคยติดตามช่องยูทูบฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วผมมีช่องยูทูบเหมือนกันนะ อุ้ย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 อย่ามาอุ้ยอย่ามาใกล้เดี๋ยวกัดอย่า นี่ไงล่ะเทคนิคพิเศษ นี่ไงล่ะเริ่มเกมมาจะได้แล้วจะได้แล้ว อย่าติดอืดติดอืดโอ้ยโอ้ย อึบเฮ้ย นิดเดียวโอ้โหไม่ถึงตัว อย่าอุ้ยพระเจ้าพระเจ้าโจ๊ก หัวใจมันเคลื่อนไหวช้ามาก ไม่แตกไปเลยว่าใจ ทำไมใจไม่แตก ถ้าเด็กใจแตกนี่ไม่ได้โอ้จะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ยโอ้ยไม่เอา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 อู้พลาดพลาดพลาดยาโอ้ยอุ้ยอุ้ยอย่านิดเดียวเองนิดเดียวเองขอเหอะขอเหอะจริงขอเหอะขอเหอะเกมไททันโซครับ นิดเดียวเองขอจริงขอจริงๆเหอะหัวใจมึงอะมึงไปไกลๆกูดิไอ้พวกสลามหน้าโง่เนี่ยอุ้ยโอ้โหมึงเอ้ยกูกิ้งเป็นขนุนเลย เล็ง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 ยิงเรียบร้อยโอ้โห yes โอ้ย เอาไงต่อ เฮ้ยเอาละเว้ย ดูดพลัง ดูดพลังเว้ย เอาว่ะดูดพลังเข้ามาว่ะ first blood ว่ะเอาแล้ว ดูดพลังเข้ามาเป็นพลังใหม่ แอะ What doing พลังใหม่แหวแหวอายุพลังใหม่ฮัลโหลฮัลโหล อะไรวะไม่มีอะไรเพิ่มเลย ไหนพลังใหม่เพิ่มเติม อะไรเพิ่มเติมไม่มีเลยเลย นี่ด่านแรกเลยเนี่ย โอเคครับเราผ่านด่านแรกไปได้แล้วเราขอ save อ๋อนี่ไงผ่านแล้ว save ครั้งที่หนึ่งเรียบร้อย โอเคเราไปต่อ part หน้าแล้วกันนะครับ part นี้12 นาทีนะผมเดี๋ยวไปต่อกัน part หน้าครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ